มาแล้วครับตัวช่วย เดินมาแล้วครับ ผู้ชม มารอลุ้นกันไว้ครับ ว่าจะดึงขึ้นไหมครับ อะไร เอาอะไรมา ไม่ต้องเอามาแล้ว โซ่อยู่นี่ตั้งสามเส้นแล้ว
เราไม่ได้เล่นดูอย่าง
นี่เลิก ไม่เป็นไร
มันไม่ยุบหรอก
ถอย เออ ป้าแค่ชนะพอเลย
มาแล้วครับ
อันนี้ก็ต้องเยอะ
เดี๋ยวนะ
แต่มันทั่วอะไรเราคุยกันพูดหน่อย
อ๋อ
เราไอ้ยุบยองเต็มเยอะ
เยอะ
ตู้
รับบอล
กี้บอลทางไวลิเดอร์ พันน่ะ แค่จม 2,000
มา เดี๋ยวตัดข้าวก่อน
ข้าวเลย นี่กำลังเปิดท้าย เปิดท้ายข้าวเลย
ถอยไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอก เกี่ยว เกี่ยวก่อน
มันไม่มี นอกจากเกี่ยวฝั่งนู้นน่ะ
เกี่ยวฝั่งนี้ไง
ครับ
เอาเกี่ยวนู้นไปก่อนนู้นนะ
เกี่ยวนี่ก่อนสักได้ เอาเข้า
เอายืดถึงว่า
ไม่ได้ลอก ไม่ได้ลอก เขาไม่ได้ลอกเลยนะ กลัวอะไรจมขนาดนี้ ไม่กลัว ต้องตัดข้าวก่อนนะครับ ค่อยดึง ดึงไม่ขึ้นเหรอ โซ่สามเส้นแล้วอ่ะ นู่นยาวเกือบถึงคันนานู่น เออ ถึงนู่นเหรอ เดี๋ยวรอคันนี้ตัดข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยดึง แล้วครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็รับชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอชมตอนรถดึงนะครับ ครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ